ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมต้นเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง หัวข้อเรื่อง เมื่อเราไม่เลี้ยงกุมารทองแล้วต้องทำอย่างไร ถึงจะถูกต้องที่สุดนะครับ ถึงจะดีที่สุดนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ข้อหนึ่ง การปลดปล่อยกุมารทอง ปลดปล่อยดวงจิตของกุมารทองนะครับวิธีนี้นะครับ ก็ให้นำหุ่นกุมารทองห่อผ้าขาว แล้วเราก็ไปหาพระสงฆ์ที่วัดนะครับ นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปนะครับ ให้พระสงฆ์ สวดอภิธรรมเจ็ดบทนะครับเสร็จแล้ว ให้พระสงฆ์บังสกุลตาย เหมือนงานศพนะครับ ต้องเป็นพระสงฆ์เท่านั้นนะครับศีลของพระสงฆ์เท่านั้นที่จะปลดปล่อย วิญญาณให้กุมารทองไปเกิดใหม่นะครับ และเมื่อ ทำพิธีเสร็จแล้ว ก็นำหุ่นของกุมารทองไปเผาในเมรุนะครับ อาจจะเผาพร้อมกับศพคนตาย ก็ได้นะครับ เผาพร้อมไปถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีงานศพเขาจะเผาคนตายอย่างเงี้ยเราก็ฝากเอากุมารทองไปเผาเลยนะครับเผาได้เลยถ้าเราทำพิธีแล้ว นะครับเขาก็จะไปเกิดใหม่นะครับ เราก็จะไม่มีกรรมต่อเขาเขาก็จะไม่มีกรรมต่อกันต่อเรานะครับ นี่คือข้อแรกนะครับ ข้อสองนะครับ ปล่อยขายนำไปขายต่อให้ผู้ที่อยากเลี้ยงกุมารทองวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ ดีที่สุดเหมือนกันข้อแรกก็ดีที่สุดการปลดปล่อยกุมารทองก็ถือว่าดีที่สุดเหมือนกัน ข้อสองนำไปขายต่อให้กับผู้ที่อยากได้ ผู้ที่อยากเลี้ยงกุมารทองคนที่เขาเลี้ยงกุมารทองจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ข้อห้ามนะครับเมื่อคุณ ไม่เลี้ยงกุมารทองแล้วมีข้อห้ามด้วยนะครับ ข้อหนึ่ง ห้ามนำไปทิ้งใต้ต้นโพนะครับหรือสถานที่ต่างๆเนื่องจากจะส่งผลไม่ดีต่อคุณ กุมารทอง กุมารทองจะพยาบาทอาฆาตแค้น ถือว่าเป็นกรรมหนักมากนะครับสำหรับผู้เลี้ยงนะครับไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับไปวางไว้ใต้ต้นโพต้นไทรต้นไม้ใหญ่ไม่ควรนะครับ เพราะถ้าเรานำ ไว้ใต้ต้นโพ กุมารทองจะไม่มีคนเลี้ยงนะครับ กุมารทองจะหิวและเหงาทรมานมากที่สุดนะครับฉะนั้นควรปลดปล่อยกุมารทองหรือไม่ก็ขายให้กับผู้ที่ชอบเลี้ยงกุมารทอง โอเคนะครับอันนี้คือข้อห้ามข้อแรกนะครับ ข้อสอง ห้ามนำให้ญาติหรือคนที่เขาไม่ชอบเลี้ยงกุมารทองและไม่เชื่อว่ามีกุมารทองหรือแบบกุมารทองมีจริงเนี่ยเขาไม่เชื่ออะไรเงี้ยเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เขาเลี้ยงต่อเรานะครับไม่ควรนะครับเพราะเขาอาจเลี้ยงไม่ดีพอนะครับและ อาจจะไม่สนใจ และไม่เอาใจใส่กุมารทองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราส่งสมมติเราไม่เลี้ยงแล้วเราจะส่งต่อให้ญาติพี่น้อง คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือแล้วแล้วแล้วญาติพี่น้องเราก็เป็นคนที่ไม่ชอบที่ไม่เชื่อเรื่องกุมารทองไม่เชื่อสิ่งลี้ลับ ยิ่งไม่ดีเลยนะครับยิ่งยิ่งไม่ได้นะครับก็ไม่ควรนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงกุมารทองนะครับ ผมแนะนำให้เลี้ยงสายเทพลองดูนะครับลองเลี้ยงสายเทพดูก่อนนะครับ เมื่อเลี้ยงเป็นแล้วนะครับจึงค่อยเลี้ยงสายพายนะครับ เพราะว่าสายเทพเนี่ยเลี้ยงง่ายและไม่มีโทษต่อผู้เลี้ยงนะครับ แต่ถ้าเราจะเลี้ยงสายพายนะครับ ถ้าเลี้ยงดีก็จะส่งผลดี ในชีวิตของคุณนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงไม่ดีก็จะส่งผลไม่ดี ตามมานะครับอันนี้ก็คือสายพายนี่เขาจะมีทั้งทั้งคุณและโทษนะครับสายเทพเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่คุณ จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับมีแต่ดีนะครับไม่มีไม่มีโทษนะครับ ก็ดูกันเอาเองเนาะนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเลี้ยงนะครับ กุมารทองนะครับ ข้อห้ามเลยนะครับมีข้อห้ามด้วยนะครับข้อห้ามสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงกุมารทอง คือแบบเริ่มหากุมารทองเนี่ยสำหรับคนที่ คือข้อห้ามคนที่ต้องการหากุมารทองเนี่ยหรือจะเลี้ยงกุมารทองเนี่ย ก็มาฟังกันดูนะครับว่าห้ามอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยเนี่ย ก็คือห้ามนำกุมารทองที่อยู่ตามต้นโพ ต้นไม้หรือศาลเก่าหรือศาลพระภูมิที่มีคนกราบไหว้ ถ้านำกุมารทองตามใต้ต้นโพมาเลี้ยงต่อ เปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับ เพราะในหุ่นของกุมารนั้น อาจไม่ใช่ ดวงจิตเด็กสถิตอยู่ อาจจะเป็น สัมภเวสีหรือดวงจิตเล่ร่อนดวงจิตไม่ดี อาศัยอยู่ ถ้าเรานำมาเลี้ยง เราจะไม่สามารถคุม หรือบอกให้ดวงจิตเหล่านี้เชื่อฟังเราได้นะครับคือเราขออะไรอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเป็นดวงจิตแบบไหนนะครับ และดวงจิตไม่ดีนี้ จะทำให้เราวิบัติหรือถึงขั้น หลอกหลอนผู้ที่นำมาเลี้ยง จนเสียสติได้ อันนี้โอ้โหเจอบ่อยมาก นะครับ คือคือเคยมีข่าวด้วยแหละนะครับ ที่ว่ามีคนเอากุมารทองมาเลี้ยงอ่ะ พอเลี้ยงปุ๊บ อ่า เอามาเลี้ยงจากเออเอากุมารทองมาจากต้นโพเงี้ยเอามาเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ย พอมาเลี้ยงปุ๊บบ้าจนเสียสตินะครับ หมอปลาคือถึงขั้นเรียกหมอปลามา อ่ามาเคลียร์เลยอะ <laughs> นะครับ ถึงขั้นเรียกหมอปลามา จัดการอ่าเรื่องกุมารทองอะไรพวกเนี้ยนะครับ ทุบกุมารทองกันสนุกเลยนะครับ อันนี้ก็เคยผมก็เคยดูอยู่นะครับ เคสนี้ ที่ว่าเขานำกุมารทองมาจากไหนก็ไม่รู้จากต้นไม้จากศาลบ้าง เอามาเก็บไว้ที่บ้าน แล้วเขาก็เป็นคนบ้าๆเสียสตินะครับ ญาติพี่น้องก็ทนไม่ได้ก็เรียกหมอปลามานะครับ อันนี้ก็เตือนกันไว้ด้วยนะครับ เป็นข้อห้าม แล้วก็ถ้านำกุมารทองจากศาลที่มีคนกราบไหว้ ถ้าคุณไปเห็นศาลที่ว่ามีคนมีกุมารทององค์นู้นองค์นี้อยู่เงี้ยคุณเกิดอยากเลี้ยงขึ้นมาเงี้ย ถ้าคุณเก็บมาเลี้ยงเนี่ย ก็ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะคนที่หยิบนำกุมารทองจากศาลมาเลี้ยงโดยไม่ขออนุญาตจากเจ้าที่ศาลนั้น อาจจะทำให้เจ้าที่และกุมารทองนั้น หลอกหลอนในคืนแรกเลย ผมว่าในคืนแรกโดนแน่นอนนะครับ จนต้องนำไปคืนที่เดิมเลยครับอ่าอันนี้บอกตรงว่าถ้าคุณไปเจอศาล เจอศาลที่อยู่ตามวัดบ้างตามถนนบ้างเห็นกุมารทองโอ้ยองค์สวยๆอะไรเงี้ยเฮ้ยกุมารทอง รูปร่างสมบูรณ์อะไรเงี้ยแต่คุณอยากอยากได้มากเลยอ่ะคือไม่รู้จะเอาไงก็ มาเอาจากศาลไปเงี้ยผมบอกให้บอกให้คุณรู้ก่อนไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าคุณนำไปเลี้ยงปั๊บคุณจะควบคุมอะไรเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจะเป็นคนเป็นกุมารทองที่ดื้อรั้น เกเรแล้วก็ไม่เชื่อฟังใครนะครับอันนี้ผมบอกตรงนะครับมันไม่เหมือนกับกุมารทองที่เราไปเช่ามาจากอาเกจิอาจารย์หรืออาจารย์เมฆหรือว่าจะเป็นของหลวงปู่แย้มอะไรเงี้ยที่เขาผ่านพิธี ผ่านพิธีการปลุกเสกหรือการพีมวลสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณไปเอาตามศาลอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปลุกเสกเขาไม่ได้อะไรมาคือมันมีดวงจิตมาอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยผมบอกตรงว่าอย่านำมาเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณไม่อยาก ขนลุกขนพองจนถึงขั้นแบบกลัวจนอยู่บ้านไม่ได้ถ้าคุณนำกุมารทองเหล่านี้มาเข้าบ้านคุณเมื่อไหร่ บ้านนั้นจะไม่มีคนอยากอยู่ในบ้าน คุณเชื่อไม่เชื่อคุณลองได้เลยนะครับอันนี้ผมบอกด้วยความหวังดีนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงจริงๆอดเอาหน่อย ถ้าคุณไปเห็นตามศาลเฮ้ย อยากได้จังเลยขอมาเลี้ยงอย่านะครับอย่าหาเรื่องใส่ตัวเองเด็ดขาดนะครับผมไม่แนะนำนะครับ เชื่อผมเถอะนะครับผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ คุณเอามาเลี้ยงอะเลี้ยงยากมากนะครับ แล้วโอ้โหขอแทบไม่ได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ไม่รู้ด้วยว่าดวงจิตอะไร เป็นดวงจิตผู้ใหญ่หรือเปล่า เป็นดวงจิตเด็กหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งสู้เราไปเอาไปเช่ามาจากเกจิอาจารย์ที่เขาอธิษฐานจิตดีๆ ตอนเรียกเชิญดวงจิตที่ดีๆมาจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็บอกกันไว้เท่านี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับ ใครมาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสาระอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ